Everyday Think สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับความเจ็บปวด ถ้าใครหรือว่าทุกคนหรือคุณรู้ว่ามีบางคนที่กำลังเจ็บปวดจากวันนี้หรือเรื่องราวที่ผ่านมา หรืออดีตที่ผ่านมานานแล้วแต่ก็ยังรู้สึกเกี่ยวกับมันอยู่ อยากให้คุณฟังคลิปนี้จนจบนะครับ ว่าด้วยเรื่องสิ่งที่เรารู้สึกนะฮะ ในบางครั้งเราสามารถแก้ไขมันได้ แต่ในบางครั้งมันคือสิ่งที่เราไม่สามารถไปแก้มันแล้วได้ ไม่ว่ามันจะด้วยการกระทำของเราหรือว่าการที่เราไม่กระทำหรือเป็นเหตุบังเอิญที่เราต้องพบเจอ ทำไมเราต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับสิ่งที่หลังจากที่เราเจอไปแล้วนะครับ เพราะว่าอดีตเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนความคิดแล้วก็ปัจจุบันที่เราเป็นอยู่ได้ สิ่งที่ผ่านมาแล้ว เราจะผ่านมันไปได้ยังไง ไม่ว่าวิธีการไหนๆนะครับ ที่ทุกคนใช้ การออกไปข้างนอก การคุยกับคนที่คุณไว้ใจ การอยู่กับสัตว์เลี้ยงหรือเพื่อนที่คุณสนิทใจที่จะพูดด้วย การเขียนมันลงไป หรือการที่อยู่คนเดียวแล้วนั่งเงียบๆคนเดียว ก็เป็นการระบายที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับ การที่เราเมื่อผ่านความเศร้ามาได้แล้ว ถ้าเรามีเวลาสักนิดนึง ผมอยากจะให้เราไตร่ตรองกับเรื่องเวลาที่มันผ่านมา นั่งคิดสักนิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนั้นกับเรา แล้วเรามีส่วนรับผิดชอบอะไรไหม จุดตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่ยากมากแล้วก็ใครหลายๆคนไม่สามารถผ่านมันไปได้ แต่ผมหวังว่าทุกคนและตัวผมเองจะผ่านมันไปได้นะครับ คือการยอมรับว่าเรามีส่วนรับผิดชอบ ไม่ว่าจะโดยตรงหรือทางอ้อม ไม่ว่าจะเป็นการพาตัวเองไปที่นั่น หรือการพูดสิ่งนี้จนเริ่มเป็นการกระทำที่เกิดขึ้น หรือ เป็นสิ่งที่เราปล่อยไว้แล้วเราไม่แก้ไขมันตั้งแต่แรก ถ้าเราคิดได้อย่างนั้นเราจะเป็นความสุขมากครับ เพราะว่าเมื่อเรามองว่ามันเป็นความรับผิดชอบของเรา เราก็จะหาทางแก้มันโดยวิธีใดวิธีหนึ่ง เคยได้ยินที่ใครสักคนพูดไหมครับว่าถ้าเราไม่พาตัวเองไปที่ไหน เราอาจจะไม่เจอเรื่องราวแบบนั้นก็ได้ ทุกหรือการส่งคลื่นพลังงานทุกอย่างของเรา ก็นำพาเราไปสู่เหตุการณ์นั้นๆ ไม่ว่าจะการรับรู้หรือการรู้สึกที่คุณปรารถนา มันย่อมจะพาคุณไปเจอคลื่นความถี่นั้นๆเสมอ ในเช่นเดียวกัน ถ้าวันนี้คุณเจ็บปวด แล้วคุณผ่านมันมาไปได้ ผมขอให้คุณโอบรับเรื่องราวนั้นไว้ให้เป็นบทเรียน เพราะถ้าหากวันนี้ผ่านไป แล้วพรุ่งนี้คุณตื่นมา แล้วคุณเรียนรู้กับมัน คุณมีความสุขกับมัน ผมขอยินดีด้วยนะครับ และผมก็หวังว่าตัวผมเองจะเรียนรู้และเติบโตกับเรื่องราวที่ผ่านมาของมันเช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้ Everyday Think ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ